สวัสดีค่ะมื้อนี้กะพามาเบิงงาน สี่สิบเก้าลำเนาะค่ะ คนมีหลายคนผิดเนาะจ้ะว่าเราจะมัดแก้งานแบบใดเนาะค่ะ นี่คือเป็นงาน สี่สิบเก้าลำงานสองหัวเนาะค่ะ คนผิดเนาะค่ะ การมัดเราก็จะมัดสาม ปกติถ้างานถูกมันจะเป็นสามเนาะค่ะ เป็นสาม แต่ว่าถ้างาน สี่สิบแปดลำมันจะเว้นสามก็คือจบเนาะค่ะ แต่ว่านี่เป็น สี่สิบเก้าลำเราต้องเว้นสี่เนาะค่ะ สี่ก็คือสาม สี่เนาะค่ะ มันค่อยจะลงโตเนาะค่ะ เพราะว่าเฮ็ดงานอ่าทอแบบใดเนาะค่ะ มันก็จะบ่กลับ เพราะว่าเราเดินมีลายเนาะค่ะ นี่คืองาน งาน สี่สิบเก้าลำเนาะค่ะ ปกติมันจะใส่ สี่สิบแปด อันนี้คือการแก้หน้างานเนาะค่ะ ออกมาสวยคือเก่าจ้ะ ออกมาสวยเหมือนเดิมเนาะ <laughs> งามเหมือนเดิม ทองมากอะสวยเหมือนเดิมนะคะ งาน สี่สิบเก้าลำนะคะ ลายขอฟ้า ประยุกต์นิดหน่อยเนาะคะงาน